เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยใน Pokemon Go The Series นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันที่เราจะต้องมา ให้กำเนิดมังกรอ้วนนะครับ หรือไคริวนั่นเอง ผมเก็บ candy ครบแล้ว จริงๆที่ล่าช้าก็เพราะว่าผมอยากหามินิริวตัวที่มัน IV สูงๆ พลังสูงๆ ก่อนนะครับเพื่อจะมา EVO แต่ว่าสุดท้ายก็ยังหาไม่ได้ ผมก็เลยกั้นใจใช้ฮากุริวตัวที่มีอยู่ครับ ที่มันแบบพลังต่ำเตี้ยเลี่ยดิน แล้วก็มานั่ง power up เอานะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู มันก็คือฮากุริวตัวนี้ฮะ 547 ตัวนี้ผมไปลองเช็ค IV ในเว็บดูแล้ว เขาบอกว่าประมาณ 97เนี่ย ถ้าเกิดเช็คจากเทรนเนอร์เรานะครับ หัวหน้ายิมเราก็จะ เอ้ย หัวหน้ายิมเราจะบอกว่า Wonder ค่า Attack เท่ากับ Defense แล้วก็เต็ม max เลย Incredible คือตัวเนี้ยมันเจ๋งมากๆ เสียแต่ว่า CP มันน้อยไปหน่อยครับ Evo มาเราก็ต้องมาเสีย Stardust Power Up แต่ผมก็เตรียมเอาไว้แล้วล่ะ เพื่อมันตัวเดียวเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไป Evo มันเป็นตัวท็อปเราก็ต้องรอท้ายสุด เดี๋ยวผมจะไปไล่ Evo ตัวจี๊ดๆของผมที่ผมเก็บสะสมมาครับ ซึ่งก็มีหลายตัวเลย ไม่น้อยหน้าเลยนะฮะเราจะไล่ตั้งแต่ลำดับแรกๆอ่ะโอ้ยมอนเยอะครับ นี่ขยายช่องเก็บไป2ครั้ง จริงๆ ฟูชิกิดาเนะก็เป็นบานะได้แล้วนะครับ เห็นไหม candy เยอะมาก แต่ว่าไม่เจอตัวที่เก่งเลย ดีสุดคือตัวนี้ครับเซอร์เทลลี่ เนี่ย ไม่ค่อยเก่งเลยค่าพลัง ก็เลยว่าจะรออีกสักนิด แล้วก็ฮิโตคังเงะก็เกือบครบแล้ว วันนี้ไปแยบที่สวนรถไฟมาอีกรอบหนึ่งเบาๆนะครับ ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมง ก็ขาดอีก เพราะว่าผมยังไม่ได้แปลงร่างเลย จริงๆถ้าขายหมดน่าจะได้นะ เซนิกาเมะผมก็มีคาเมลแล้ววันเดอร์เหมือนกันครับ เราต้องเตรียมตัวอย่างดี จะโวทั้งทีต้องเอาตัวโทครับผม เนี่ยก็เป็นคาแม็กได้แล้ว แต่เดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกัน รอโวพร้อมกัน3ตัวนะครับฟูชิกิบานะ ลิซาดอน แล้วก็คาแม็ก3ตัวพร้อมกันทีเดียว นี่ก็เตรียมวัตถุดิบเตรียมทำนะครับโอเค มาเริ่มกันเลยครับไล่ไปตาม number เนี่ยแหละ พวกนกหนูหนอนนี่เป็นวัตถุดิบชั้นดีนะครับ ปิกาจูอันนี้ปิกาจูผมได้มาแล้วนะฮะ ได้มาจากฟักไข่เก่งด้วยวันเดอร์ เดี๋ยวจะไปตามล่าปิกาจูนะครับ เขาบอกว่าสนามกีฬามีเยอะ อันนี้ไล่ดูทีละตัวแล้วกันนิโดริน่าผมก็เก่ง รอเป็นนิโดควีนอยู่นะครับแต่นิโดริโน่ผมขาดอยู่แค่เม็ดเดียวเมียนได้อีโวแล้วเนี่ย ผมจะอีโวเป็นคู่ๆนะฮะ เกมนี้ผมเล่นผมต้องการ อย่างละตัวก็พอที่มันเก่งๆอ่ะ <laughs> จะให้ได้ไหมมาเริ่มที่ตัวแรกครับผม ตัวแรกของวันนี้ที่ผมจะมาอีโวก็คือ โพลีวาร์ครับผมโพลีวาร์ เราก็ผ่านการคัดกรองจากหัวหน้ายิมเรามาแล้วนะครับ วันเดอร์ นี่ผมจะได้2ตัวเลย อีโวไปเลยแล้วกัน โพลีวาร์ จะกลายเป็นโพลีเวิลด์หรือเนียโรโซนะครับ ร่างนี้เราไม่ต้องซีเรียส ตัวนี้นะฮะ ร่าง3มันคือตัวกันยิมที่เก่งมากๆถ้าเราได้พวก skill ที่มันลงตัวนะครับแบบ Bubble กับ อะไรวะ Hydro Pump นี่ตอนนี้ผมมี2ตัวละ800กว่ากับ700กว่า เอาตัว800นี่ละกัน Wonder นะครับ เนียวโรโบ เอ้ยเนียวโรบอน ร่าง3นะครับชื่อเนียวโรบอน ขอ skill สวยๆ มาจริงๆผมมีแล้วตัวหนึ่งนะครับ ลุ้น Bubble Hydro Pump Bubble Hydro Pump เนียวโรบอนมาแล้วตัวที่2ไม่กล้าดู Bubble กับ Ice Punch ครับผม จี๊ดเลย ตัวเก่งด้วยดูดิ โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ต่อยไคริวได้นะครับ มามีเนียวโรบอน2ตัวแล้วผ่านไป นี่ต่อมาตัวนี้ครับม้าไฟในตำนาน โพนิต้าจะแปลงร่างเป็นแกลลอบนะครับชื่อภาษาญี่ปุ่นถ้าชื่อ อะไรชื่อในภาษาอังกฤษมันจะเป็นลาปิเดสอะไรทักอย่างผมจำไม่ได้ โพนิต้าอันนี้ฟักไข่ได้3ตัว แล้วก็จับอีก 2-3 ตัวนะครับ มาอีโวเลยลาปิเดส โพนิต้ามาไฟ ขอ skill เทพๆนะลูก ตัวนี้ผมยังไม่มีด้วยร่าง2เอาแล้วไฟบลัส แต่ผมแม่งขอ skill อะไรไม่ค่อยจะมาเลย Heat Wave โถเอ้ย เอาวะ พอใช้ได้อยู่ ตัวนี้ก็ Wonder เหมือนกันนะครับ นะ โอเค ถือว่าเป็นการเปิด deck ครับ ต่อมาครับ ยาด้ง ยาด้งจริงๆก็ candy เยอะ ผมก็ยังไม่ได้ตัวที่ถูกใจ ผมอยากได้ Water Gun กับ Psychic เนี่ยแหละ อ่ะ เอาเป็นยาโดรันไปเลย ที่มีอยู่หลายๆตัวนี่มันแบบเป็นพวกค่า IV ไม่สวยนะครับ ตัวนี้ก็พอใช้ได้ไม่เก่งมากอยู่ Certainly นะครับ Water Gun Psychic Ice Beam อีกแล้ว จะได้ Water Gun แล้วเว้ย โอ้1,600เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตัวไหนวะเมื่อกี้ ตัวนี้แน่เลย โอเค ไว้สู้กับไคริวนะฮะ ต่อมา ไอ้นี่ยังไม่ครบเลยขาดอีก3ตัวครับเบสเบเตอร์ แปลงเป็นเบสเบตอนนะครับ เบโตเบตอน นี่ Wonder ด้วย อวดหน่อย อวดหน่อย ที่ผมมีตัวดีๆเยอะเพราะว่าผมเล่นหนักมากนะครับ <laughs> มา ตัวต่อมาครับ ไอตัวเนี้ยผมเฝ้ามาหลายตัวแล้ว ขอแค่ Solar Beam มันไม่มาเลย ตัวนี้ได้ Wonder มาด้วยนะครับ แล้วถ้าใครเป็นคนไล่จับโปเกมอนจะรู้ว่าแม่งตัวที่ IVGD นี่กว่าจะออกมานี่หายากมาก มา Solar Beam สักที ขอสักทีเน้นๆ วันนี้ skill ยังไม่เข้าเป้าเลยนะครับ ไม่เป็นไร ขอไปเข้าไคริวก็ได้วะ โอ้ยแม่ง Seed Bomb อีกแล้ว ไม่มาสักที Solar Beam หอยเอ้ย เอาวะ ตัวนี้ก็ได้วะ <laughs> นี่หัวร้อนแล้วนะครับ สิ่งที่ยากกว่าการไปจับโปเกมอนก็คือการอีโวเนี่ยนะครับ ให้แม่งลง skill โอ้ย ตัวนี้มันไม่ Wonder อะแต่ถ้า Solar Beam ก็พอใจแล้ว เอ้ย Solar Beam มาแล้วเว้ย ในที่สุดผมก็มีนัตซี่ที่มี Solar Beam ครับผมโอ้ย ตัวนี้มันได้แค่ Certainly ใช่ไหม เออ ไม่เป็นไร ก็ยังดีวะ ตัวไหนบ้างวะเนี่ย <laughs> มีทั้งหลายตัวจำไม่ได้นะครับ โอเค complete ไปหนึ่งตัว ต่อมา นี่อวดสไตล์หน่อยสไตล์ตัวนี้จับได้ที่สวนรถไฟวันนี้นะครับ Wonder อีกแล้ว เดี๋ยวรอ gen 2เข้ามานะครับมันจะกลายเป็นฮัตซัมเป็นธาตุแมลงกับเหล็กตัวนั้นเท่และเก่งด้วยครับใส่เกราะ อ้าวมาถึงกิราโดในตำนานแล้วรู้ไหมครับว่าผมเก็บมาได้เยอะแค่ไหน 1,148 โคตรเยอะครับ มาไล่ไปก็สักตัวหนึ่งแล้วกันตัวนี้ Wonder เหมือนกันครับ มาดูซิว่าจะได้ Hydro Pump อีกหรือเปล่า คือ candy แบบไอตัวนี้มันเจอเยอะมากเว้ยผมไปนั่งฟาร์มตรงแบบสี่เสาตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปท่ามหาราชมาช่วงก่อนๆนี้นะครับ ผมก็จับหมดอะเอา Stardust กิราโดสตัวที่3ของผม ทวิตเตอร์ครับ เดี๋ยวก็หัวร้อนอีกตัวเลย พอก่อนเดี๋ยวเราหา IV สวยๆก่อน อะไรวะไม่ได้ Hydro Pump อะเซ็ง อันนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่ Wonder แต่พลังเยอะครับ ผมบอกว่าผมเคยเปลี่ยนชื่อเป็นเรนเนอร์แล้วมันใช้ได้แค่ตัวแรกนะครับหลายๆคนก็ชอบมาบอกว่า ให้ใช้สูตรนี้ให้ใช้สูตรนี้ ซึ่งมันจริงๆตอนเนี้ยมันใช้ได้แค่ครั้งแรกจริงๆแล้วที่เหลือมันจะแล้วแต่ดวงมันก็จะสุ่ม 33% บางคนตั้งแล้วมันโผล่มาเป็นเรนเนอร์จริงมันก็โชคดีไปครับอ่ะเผื่อฟลุก <laughs> ดูที่จะเป็นชาววาจริงไหม เฮ้ยเป็นไงล่ะ Thunder มาเชียว <laughs> โอ้ยขอ skill แรงๆนะลูก Thunder มาเลย Discharge คืออะไร โอ้ยจบกัน ตัวนี้สวยไหม ผมมี candy เยอะ Above Average ไม่เอา อันเนี้ย โอ้มี ตัวนี้ Wonder ครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าตั้งเรนเนอร์มันไม่ได้ต้องไม่ตั้งเลยไม่ตั้งแล้วก็มา <laughs> โอ้ยเข้า skill สวยๆเลยสิตัวเก่งๆนะเนี่ย ชาววัดเอาชาววัดจริง Hydro Pump อีกตัวหนึ่งเลยมา Hydro Pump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  ครับ สุดยอด มีตัวจี๊ดเพิ่มอีกตัวแล้ว <laughs> โอ้ยดีใจ อ่ะเลื่อนมาเรื่อยๆก็ไม่มีตัวไหนแล้ว ก็ต้องเป็นไคริวผมแล้วล่ะครับ สุดยอด มังกรอ้วนในตำนานจากกำเนิดในวันนี้นะครับ ผมอยากได้เป็นตัวบุก ตัวบุกเขาบอกว่า skill ที่ดีที่สุดก็คือท่าแรกคือ Dragon Breath Dragon Blade นะครับแล้วก็ Dragon Claw จะได้ไหม เอาวะ หลายคนก็ไม่ต้องว่าผมนะครับว่าทำไมไม่รอหาตัว CP ผมหาแล้วครับหามานานมากมันไม่มาแล้วดี เดี๋ยวค่อยหา มินิริวมาอัพละกันถ้ามันเก่งผมก็จะ power up มันไปรัวๆเลยนะครับ ถ้า skill มันได้นะ ไคริว ไอ้มังกรอ้วนเก็บสะสมมา1 เดือน ตั้งแต่เกมเปิด มาแล้ว มังกรตัวแรกของบ้านนะครับ มังกรแท้ๆโอ้ยไม่อยากดู skill เลย Dragon Blade Dragon Claw Dragon Blade Dragon Claw skill มาครับสั่งได้ดังใจ แต่ดูพลังครับน่ารักมาก <laughs> เราเตรียม Stardust ไว้ให้นายแล้ว Power up ไป โอ้ อ๋อมันบวกต่อเนื่องกันนะครับก็งงบวก100อ๋อมันบวกทบไปเหรอเนี่ย อะไรอะทำไมพลังมันอ๋อมันไม่ขึ้น โอ้ยผมหลอนเลยนะเนี่ย มา นี่ยอมเสีย candy และ Stardust เพื่อนายเลยนะทางไคริว ผมได้ the best ไคริวสำหรับทีมบุกมาแล้วครับ 1,300แล้ว power up ไป มีแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว โอ้ เริ่มรู้สึกสิ้นเปลืองจริงๆครับ <laughs> ทำไมหลอดมันไม่ขยับเลยวะ เอ้ยทำไมหลอดมันขยับน้อยจัง สัก1,800ก็พอแล้วกัน1,800ก็น่าจะสู้คนได้ละ จัดไป เอาอีก เอาให้สุด <laughs> เฮ้ยมันต้องต่อเนื่องดิมันใช้ candy แค่2เอง เฮ้ยยังไม่ 2,000 อีก เอาให้ทะลุ 2,000 เอาแล้วไคริว 2,000 กว่า ผมนี่ หน้ามืดหัวร้อนไปแล้วครับ จัดให้หนัก โอเค candy จะหมดเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันเท่านี้ผมว่าน่าจะตียิมได้แล้ว นะครับ โอ้โหสุดยอด วันนี้ อย่างน้อยก็ได้ไคริวที่แม่งหายากโคตรๆและ skill มันเข้าตามที่ผมต้องการนี่ผมก็ดีใจมากแล้วครับผม แต่มันเกียราโดสผมคาใจอยากได้ Hydro Pump อีกตัวหนึ่งอะผมชอบอะ ตัวนี้ดีไหม มันก็ Wonder นะ <laughs> มันก็ Wonder นะ ไม่ได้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 ไม่เอา เอาวะ ตอนแรกเราจะปิดท้ายด้วยไคริวแต่เดี๋ยวเราแถมกิราโดสให้ตัวหนึ่งแล้วกันครับ มันต้อง Hydro Pump สิวะ ไคริวมาขนาดนี้แล้ว มันจะยากแค่ไหนเชียวกับการอีโวได้ Hydro Pump นะครับ ใครๆเขาก็ได้กัน ใช่ไหมนั่นไงดราก้อนเผา โอ้ยจี๊ดเลยจี๊ดเลย โอเคไม่เป็นไรอีก50 candy ผมก็ได้อีกตัวนึงแล้ว ไว้เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนะครับ โอเควันนี้ก็จะเท่านี้แล้วกันก็เป็นการส่องมอนไปในตัวนะครับว่าตอนนี้ผมมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยว จัดให้ดูเรียงตาม CP ดีกว่าตอนนี้ ที่แข็งแกร่งที่สุดของผมโอ้ยเลื่อนยากจัง นี่ก็มีชาววัดนำอยู่นะครับ แล้วก็มีไคริวมาแล้วหนึ่งตัวโอ้ย ที่สำคัญวันนี้ผมได้ตัวที่ผมต้องการมา เพิ่มนะครับนัสซี่กับวาโปเลียนที่มี Hydro Pump ดีใจมากครับผม โอเคก็มาดู journal ผมกัน โอ้เมื่อกี้ได้มา 6,500 EXP เลยฮะ อะไรเนี่ย ดูโปเกเด็กผมนะฮะ ตอนนี้ ครบ101ตัวแล้วเกิน100แล้วครับใกล้เป้าหมายไปแล้ว ครั้งหน้าคงอีโวบานะได้อิซาดอนได้ด้วยนะครับ นิโดคิงนิโดควีนก็ใกล้ละ น่าจะได้อีกเพียบเลยเป้าหมายของเราตอนนี้กลายเป็นจับโปเกมอนให้ครบนะครับ ซึ่งจะอีกนานแค่ไหนจะทำได้ไหมก็รอติดตามกันครับผมสำหรับนี้ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม Channel Mobilelooper ไว้ด้วยนะครับจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ นายพรานฮะ เราจะไปไหนฮะ สาราเฮ้ยสารามีมินิริวขึ้นมา เอาเว้ย